นี้เรามาเริ่มปฏิบัติการเรื่องของโปรตีนนะคะในหัวข้อเรื่องสมบัติทางกายภาพและทางเคมีของโปรตีนนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของการ ทดลองในวันนี้นะคะซึ่งจะมีหัวข้ออยู่ทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกัน 1 ก็คือให้นักศึกษารู้จักเกี่ยวกับพื้นฐานนะคะการละลายของสารโปรตีนในสารละลายต่างๆและสามารถอธิบายปัจจัยที่มีผลให้โปรตีนละลายได้มากน้อยต่างกันในสารละลายเหล่านั้นได้นะคะข้อที่ 2 ก็คือนักศึกษาสามารถทดสอบโปรตีนในสารละลายโดยใช้เทคนิคไบยูเรตและบอกหลักการของเทคนิคนี้ได้ข้อที่ 3 นักศึกษาสามารถหาค่า isoelectric point นะคะของโปรตีนและสามารถอธิบายความหมายของค่านี้ได้ข้อที่ 4 นักศึกษาสามารถบรรยายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อผสมสารละลายเกลือชนิดต่างๆลงไปในสารละลายโปรตีนว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนข้อสุดท้ายนักศึกษาสามารถบอกปัจจัยที่ทำให้โปรตีนสูญเสียสภาพธรรมชาติแบบชั่วคราวหรือแบบถาวรพร้อมทั้งให้เหตุผลในการทดลองนะคะซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการและทฤษฎีของโปรตีนก่อนนะคะองค์ประกอบพื้นฐานเลยทางเคมีของโมเลกุลของโปรตีนนะคะหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนนั่นก็คืออะไรคะในส่วนของกรดอะมิโนจะเป็นองค์ประกอบย่อยซึ่งกรดอะมิโนนะคะจะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด 20 ชนิดด้วยกันซึ่งมีความแตกต่างกันตรงที่หมู่ R group นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละหน่วยย่อยของกรดอะมิโนก็จะเชื่อมกันด้วยพันธะที่เรียกว่าพันธะ peptide bond นั่นเองนะคะซึ่ง ในส่วนของกรดอะมิโนนะคะถ้ามันมี2อะมิโนที่เชื่อมกันด้วยพันธะ peptide bond เราจะเรียกว่าไดเพปไทด์ถ้ามีกรดอะมิโน3ตัวเชื่อมกันด้วยพันธะ peptide bond เราก็จะเรียกว่าไตรเพปไทด์นั่นเองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่มีกรดอะมิโนเนี่ยจำนวนมากๆตั้งแต่ 10 ถึง 50 residue นะคะเราก็จะเรียกว่าโพลีเพปไทด์นั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่กรดอะมิโนนั้น มีมากกว่า 100 ขึ้นไปนะคะ100 ชนิดขึ้นไปก็จะเรียกว่าโพลีเพปไทด์ที่ยาวมากขึ้นนั่นก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ ต่อไปโครงสร้างของโปรตีนที่ นักศึกษาได้เรียนไปแล้วนั่นก็คือประกอบด้วย 4 โครงสร้างหลักๆด้วยกัน 1 ก็คือ primary structure นะคะหรือโครงสร้างปฐมภูมินะคะซึ่งในส่วนของโครงสร้างปฐมภูมินี้ก็คือเกิดจากกรดอะมิโนแต่ละตัวร้อยเรียงกันด้วยพันธะ peptide bond นั่นเองนะคะ โครงสร้างโปรตีนระดับที่ 2 หรือที่เราเรียกว่า secondary structure นะคะหรือทุติยภูมินะคะซึ่งจะมีพันธะที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าพันธะ peptide bond ก็คือพันธะ hydrogen bond นะคะและก็จะทำให้เกิดรูปร่างในส่วนของ secondary structure นะคะสองรูปแบบด้วยกันหนึ่งก็คือแบบ helix ก็คือเป็นรูป เกลียวนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ beta Pleated sheet นั่นเองก็คือเป็นแผ่นเบต้านะคะที่เกิดขึ้น สองสายนี้สามารถร้อยเรียงกันได้ แล้วก็เชื่อมกันด้วยพันธะไฮโดรเจนบอนด์นั่นเองนะคะ โครงสร้างระดับ 3 ของโปรตีนนั่นก็คือ tertiary structure หรือตติยภูมินั่นเองนะคะ เป็นโครงสร้างโดยรวมนะคะของโปรตีนทำให้เกิดรูปร่างที่เป็นก้อนกลมของโปรตีนเกิดขึ้น มีพันธะเคมีมากมายขึ้นนะคะ ที่จะมาเชื่อมให้เกิดเป็นรูปร่าง 3 มิตินั่นเองนะคะ และก็โครงสร้างสุดท้ายของโครงสร้างโปรตีนเราเรียกว่า quaternary structure หรือโครงสร้างจตุรภูมินะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างระดับ 4 เป็นโครงสร้างโปรตีนนะคะ บางชนิดที่ประกอบด้วยโพลีเพปไทด์นะคะมากกว่า 2 ตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมารวมกันเป็น unit เป็นหน่วยเดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบไบยูเรตนั่นเองก็คือการทดสอบเกี่ยวกับโปรตีนนะคะ ซึ่งการทดสอบไบยูเรตเป็นปฏิกิริยาเฉพาะที่ให้ผลกับสารที่มีพันธะเพปไทด์นะคะตั้งแต่ 2 พันธะขึ้นไปนะคะ ซึ่งมันจะให้สารที่เป็นสีน้ำเงินม่วงนะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบเชิงซ้อนของ copper two ion กับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของไนโตรเจนนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทดสอบเกี่ยวกับ สารที่เราต้องการรู้ว่าเป็นโปรตีนหรือไม่ เราใช้สารละลายที่เราเรียกว่าไบยูเรตทดสอบได้นั่นเองนะคะ ส่วนการสูญเสียสภาพธรรมชาติของโปรตีน หรือที่เราเรียกว่าโปรตีน denature นะคะ มันก็คือกระบวนการนั่นเองที่ทำให้โครงสร้างภายในโปรตีนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งโครงสร้างของโปรตีนที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือตั้งแต่โครงสร้างระดับ 2 เป็นต้นไปนะคะ2ถึง4นั่นเองนะคะของโครงสร้างโปรตีนเสียไป แต่การ denature ของโปรตีนไม่ได้มีผลต่อโครงสร้างระดับ 1 ของโปรตีนนะคะ ในสมบัติของ โปรตีน ที่มันสูญเสียสภาพธรรมชาติไปเนื่องมาจากอะไรบ้างนะคะที่มีผลต่อการสูญเสียสภาพของโปรตีน อันดับแรกก็คือในส่วนของ สารเคมีที่ใช้อย่างเช่นยูเรีย โซเดียมโดเดซิลซัลเฟตหรือ SDS นะคะ ในเรื่องของความร้อนรังสี UV นะคะ ค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างพวกนี้ค่ะ มีผลต่อการสูญเสียสภาพธรรมชาติของโปรตีนทั้งนั้นนะคะ ซึ่งการที่โปรตีนสูญเสียสภาพเนี่ยมันจะเกิดได้ 2 ประเภท 2 แบบด้วยกัน 1 ก็คือสูญเสียแบบชั่วคราวนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า reversible สูญเสียแบบชั่วคราวหมายความว่ามันสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ ถ้ามันโดนทำลายไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นชนิดการสูญเสียแบบถาวรนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า irreversible ตัวนี้หมายความว่าโปรตีนสูญเสียสภาพไปแล้วไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้นั่นเองนะคะ ต่อไปในเรื่องของสมบัติของการละลายของโปรตีนนะคะ โปรตีนมันมีความสามารถในการละลายในน้ำได้นะคะ แต่การละลายนั้นมันจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างหนึ่งก็คือผลของค่า pH ต่อการละลายของโปรตีนนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือผลของอุณหภูมิต่อการละลายของโปรตีน 3 ก็คือผลของค่าคงที่ไดอิเล็กทริกต่อการละลายของโปรตีนนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือผลของกำลังไอออนต่อการละลายของโปรตีน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีผลต่อการละลายของโปรตีนนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะมาเริ่มเกี่ยวกับการทดลองนะคะในวันนี้นะคะ ซึ่งจะมี 4 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการทดสอบการละลายของโปรตีน การทดลองเริ่มแรกนักศึกษาจะต้องเอา ไข่ขาวนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของโปรตีน ความเข้มข้นตรงนี้ก็คือ 10%นะคะของสารละลายไข่ขาว แล้วก็หนู pipette นะคะมา 1.5 ml ใส่ในหลอดทดลอง 4 หลอดนะคะ แล้วจากนั้นแต่ละหลอดเติมอะไรบ้าง หลอดที่ 1 นะคะ หนูเติมน้ำกลั่นนะคะ หลอดละ 1.5 ml ส่วนหลอดที่ 2 หนูเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 0.01 โมลาร์นะคะ ปริมาตร 1.5 ml หลอดที่ 3 หนูเติมโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ ความเข้มข้น 0.01 โมลาร์ปริมาตร 1.5 ml และก็หลอดทดลองสุดท้ายหนูเติมสารละลายไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.01 โมลาร์ปริมาตร 1.5 ml จากนั้นหนูทำการเขย่าเพื่อให้สารต่างๆผสมกันนะคะ แล้วหนูดูความขุ่นนะคะว่าในแต่ละหลอดนะคะ มันมีความขุ่นของไข่ขาวเป็นอย่างไร นั่นก็คือทดสอบในเรื่องของการละลายนั่นเองนะคะ เปรียบเทียบความขุ่นโดยดูสรุปความสามารถในการละลายของไข่ขาวหรืออัลบูมินนะคะในสารละลายต่างๆ เรียงจากมากไปหาน้อย ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องที่ 2 ก็คือการหาค่า isoelectric point นะคะของโปรตีน ซึ่งการทดลองของเรานะคะ เราสามารถเติมสารได้ตามหมายเลขตารางดังนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเตรียมหลอดทดลอง 3 หลอดนะคะ โดยให้หลอดที่ 1 หลอดที่ 2 และหลอดที่ 3 โดยแต่ละหลอดนะคะจะเติม pH ต่างๆกัน pH ในที่นี้เป็น pH ของสารละลาย acetate buffer นะคะ ความเข้มข้น 0.10 โมลาร์ ซึ่งเราจะเตรียมใน pH ต่างๆกัน โดยในหลอดที่ 1 เราจะ pipette สารนะคะ acetate buffer pH 3.5 ลงไป ปริมาตร 3 ml หลอดที่ 2 นะคะ เราจะเติมสารละลาย acetate buffer pH 4.7 นะคะ ที่เตรียมไว้ปริมาตร 3 ml หลอดสุดท้ายก็คือหลอดที่ 3 เราจะ pipette นะคะ acetate buffer pH ที่ 6 นะคะ ลงไป 3 ml แล้วจากนั้นนะคะทุกหลอดการทดลองเราก็จะมาเติมนะคะ สารละลายไข่ขาวความเข้มข้น 10% นะคะ ลงไปในแต่ละหลอดหลอดละ 0.5 ml นะคะ จากนั้นหนูก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วจากนั้นก็บันทึกความขุ่นและปริมาณของตะกอนของแต่ละหลอดทันทีนะคะ โดยการบันทึกตรงนี้เราก็จะให้เป็นเครื่องหมายบวก บวกน้อยแสดงว่ามันขุ่นน้อย บวกมากแสดงว่ามันมีความขุ่นมาก นั่นก็คือยิ่งขุ่นการละลายยิ่งไม่ดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาค่า isoelectric point เราก็คือดูว่าตำแหน่งไหนนะคะ นั่นก็คือ pH ที่เท่าไหร่ที่มันมีการตกตะกอนมากที่สุด ตำแหน่งนั้นก็คือเป็นตำแหน่งของ isoelectric point หรือค่า PI นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่ 3 นะคะ การทดลองเรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการตกตะกอนโปรตีนในสารละลายเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตนะคะ การทดลองในที่นี้เราก็จะเริ่มจากเราปิเปตสารละลายไข่ขาวนะคะ ความเข้มข้น 10% ปริมาตร 1 ml นะคะ จากนั้นแล้วมาเติมสารละลายแอมโมเนียมซัลเฟตอิ่มตัวนะคะ ปริมาตร 1 ml เขย่าให้สารเข้ากันได้ดีก่อน แล้วก็สังเกตผลการทดลองและบันทึกผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อบันทึกผลการทดลองเสร็จแล้ว เราค่อยมาเติมน้ำกลั่นลงไปนะคะ ปริมาตร 2 ml แล้วก็เขย่าให้สารผสมกัน จากนั้นหนูก็บันทึก ผลการทดลองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้เติมน้ำกลั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูว่าโปรตีนนั้นละลายในเกลือแอมโมเนียมซัลเฟตอิ่มตัวเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อไปในเรื่องที่ 4 นะคะ เรื่องที่ 4 จะเป็นการทดลองสุดท้ายของวันนี้ นั่นก็คือดูในเรื่องของปฏิกิริยาของโปรตีนกับสารต่างๆ ซึ่ง ในเรื่องที่ 4 เราจะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 ก็คือ 4-1 ตรงนี้นะคะ จะทดลองเกี่ยวกับปฏิกิริยาของโปรตีนกับเกลือของโลหะหนัก และกับไอออนเชิงซ้อนนะคะ การทดลองก็คือจะใช้สารละลายไข่ขาวนะคะ ความเข้มข้น 10% หนูปิเปตมาปริมาตร 1.5 ml ใส่ในหลอดทดลอง 3 หลอด หลอดละ 1.5 ml นะคะ จากนั้นหนูค่อยเติมนะคะ หลอดที่ 1 เติมน้ำกลั่น 4 หยด หลอดที่ 2 เติมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตความเข้มข้น 2% นะคะ 4 หยด และก็หลอดที่ 3 เติม TCA นะคะ ความเข้มข้น 10% เติมไป 4 หยดเช่นกัน จากนั้นทุกหลอดทำการเขย่าให้สารผสมกันนะคะ แล้วบันทึกผลการทดลองของแต่ละหลอด สังเกตผลว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นเราก็นำแต่ละหลอดเนี่ยไปเซนทริฟิวจ์หรือปั่นเหวี่ยงนะคะ เป็นเวลา 10 นาที มันก็จะแยกในส่วนของตะกอนและสารละลายส่วนใสออกมานะคะ ซึ่งเราก็จะทำการทดลองทดสอบต่อ ในส่วนของสาหร่ายส่วนใสนะคะ เราก็แยกใส่ในหลอดทดลองใหม่นะคะ แล้วจากนั้นเราทดสอบด้วยสารละลายที่เราเตรียมไว้ก็คือสารละลายไบยูเรตแล้วก็บันทึกผลการทดลองที่เกิดขึ้นว่าเกิดการเปลี่ยนสีหรือไม่นะคะ ซึ่งสารละลายไบยูเรตเนี่ยค่ะเป็นสารละลายผสมระหว่าง 1% ของคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ในส่วนของตะกอนนะคะของโปรตีนเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาทำการทดสอบโดยการละลายน้ำก่อน โดยใส่น้ำลงไปนะคะปริมาตร 1.5 ml เขย่าให้ตะกอนละลายในน้ำแล้วสังเกตดูว่าตะกอนเป็นอย่างไร แล้วจากนั้นจึงค่อยนำมาทดสอบในสารละลายไบยูเรตแล้วบันทึกผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนการทดลองที่ 4.2 นะคะ ก็คือการทดสอบเกี่ยวกับการดูเรื่องการสูญเสียสภาพธรรมชาติของโปรตีน เมื่อสารละลายมี pH ต่างกันนะคะ เริ่มต้นก็คือสารละลายอัลบูมินหรือสารละลายไข่ขาวนั่นเองนะคะ เราปิเปตสารละลายไข่ขาวนะคะมาปริมาตร 1.5 ml ใส่ในหลอดทดลองแต่ละหลอดนะคะ 3 หลอดด้วยกันนะคะ หลอดที่ 1นำมาเติม acetate buffer pH ที่ 4.7 นะคะ ปริมาตรที่เติมก็คือ 0.5 โมลาร์มิลลิลิตรนะคะ ส่วนหลอดที่ 2 ก็คือมาเติมสารละลายไฮโดรคลอริกนะคะปริมาตร 0.5 มิลลิลิตรเหมือนกัน ส่วนหลอดที่ 3 นะคะนำมาเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ปริมาตรก็คือ 0.5 มิลลิลิตร เช่นเดียวกัน จากนั้นก็ทำการเขย่าให้สารผสมกัน แล้วก็บันทึกผลการทดลองที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
เติมสารละลายไข่ขาว 10% ใส่ในหลอดทดลอง 4 หลอด หลอดละ 1.5 มิลลิลิตร โดยหลอดที่ 1 จะปิเปตน้ำกลั่นมา 1.5 มิลลิลิตร หลอดที่ 2 จะปิเปต 0.01 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์มา 1.5 มิลลิลิตร หลอดที่ 3 จะปิเปต 0.01 โมลาร์โซเดียมคาร์บอเนตมา 1.5 มิลลิลิตร และหลอดที่ 4 จะปิเปต 0.01 โมลาร์ไฮโดรคลอริกมา 1.5 มิลลิลิตร เมื่อเติมสารละลายทั้ง 4 หลอดครบแล้ว นำหลอดทดลองแต่ละหลอดมาเขย่าเพื่อจะสังเกตผลการทดลอง โดยเตรียมหลอดทดลองทั้งหมด 3 หลอด โดยหลอดที่ 1 จะเติมสารละลาย pH เท่ากับ 3.5 หลอดที่ 2 จะเติมสารละลาย pH เท่ากับ 4.7 และหลอดที่ 3 จะเติมสารละลาย pH เท่ากับ 6.0 และเติม 0.10 โมลาร์อะซิเตตบัฟเฟอร์ 3 มิลลิลิตร และเติม 10% สารละลายไข่ขาว 0.5 มิลลิลิตร เขย่าผสมให้เข้ากันดี บันทึกเปรียบเทียบความขุ่นและปริมาณตะกอนของแต่ละหลอดทันที
Wow.
เติมสารละลายไข่ขาว 10% จำนวน 1 มิลลิลิตร เติมสารละลายแอมโมเนียมซัลเฟตอิ่มตัวปริมาณ 1 มิลลิลิตร เขย่าผสมให้เข้ากัน สังเกตผลการทดลองและบันทึกผล เติมน้ำกลั่น 2 มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน สังเกตผลการทดลองและบันทึกผล เตรียมหลอดทดลองทั้งหมด 3 หลอด เติมสารละลายไข่ขาวความเข้มข้น 10% 1.5 มิลลิลิตรในแต่ละหลอด เติมน้ำกลั่น 4 หยดในหลอดที่ 1 เติมคอปเปอร์ซัลเฟตความเข้มข้น 2% 4 หยดในหลอดที่ 2 เติม TCA ความเข้มข้น 10% ในหลอดที่ 3 เขย่าให้เข้ากัน บันทึกผลแต่ละหลอด
Wow.
นำแต่ละหลอดไปเซนทริฟิวจ์ 10 นาที โดยสังเกตผลการทดลอง ถ้าสารละลายเป็นสีใสทดสอบไบยูเรตและบันทึกผล แต่ถ้าสารละลายที่ทำเป็นตะกอนให้ทดสอบการละลายน้ำ โดยค่อยๆเติมน้ำจนครบ 1.5 มิลลิลิตรและบันทึกผล ทดสอบไบยูเรตและบันทึกผล เตรียมหลอดทดลองทั้งหมด 3 หลอด ใส่อัลบูมินความเข้มข้น 10% 1.5 มิลลิลิตรในแต่ละหลอด เติม 0.01 โมลาร์อะซิเตตบัฟเฟอร์ในหลอดที่ 1 และเติม pH 4.7 ปริมาตร 0.5 มิลลิลิตรในหลอดที่ 1 เติม 0.01 โมลาร์ไฮโดรคลอริก 0.5 มิลลิลิตรในหลอดที่ 2 และเติม 0.01 โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.5 มิลลิลิตรในหลอดที่ 3 เขย่าส่วนผสมให้เข้ากัน ในแต่ละหลอดให้สังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นและบันทึกผล